การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ มีความสำคัญอย่างไร Biz Eye View มีข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากค่ะ APEC ย่อมาจาก Asian Pacific Economic Cooperation ประกอบด้วยสมาชิก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจมาร่วมหารือกัน โดยเป้าหมายหลักคือการส่งเสริมการค้าและการลงทุน และมีความร่วมมือด้านสังคมและการพัฒนาอื่นๆ เช่น ความร่วมมือด้านการเกษตร การลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ สนับสนุนบทบาทสตรี และการพัฒนาสาธารณสุข การประชุมนี้เป็นการรวมตัวของ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ ที่มี จี ดี พี รวมกันคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลก และมีสัดส่วนการค้า สี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของโลกทีเดียวค่ะ ซึ่งธีมการประชุม APEC ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่ไทยเป็นเจ้าภาพปีนี้คือ เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์ เชื่อมโยงกันสู่สมดุล Open Connect Balance ค่ะ โดยประเด็นสำคัญที่ไทยจะขับเคลื่อนในการประชุมครั้งนี้คือ หนึ่ง การอำนวยความสะดวกด้านการค้าการลงทุน สอง การฟื้นฟูความเชื่อมโยง โดยเฉพาะการเดินทางและการท่องเที่ยว สาม การส่งเสริมการเติบโตที่ยั่งยืนและครอบคลุมค่ะ ในตอนหน้าเราจะมาดูกันว่า APEC สำคัญกับคนไทยอย่างไรค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นพันธมิตรด้านการประชาสัมพันธ์ การเป็นเจ้าภาพการจัดประชุม APEC ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของไทย